ช่องของเราก็มี live stream ด้วยนะครับ ทุกวันเวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับ เข้ามาดูกันได้ รับชมกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องรักดูซัมติงนะครับ อยู่กับผม Luckgame นะครับ วันนี้เราก็จะมาหาลมหายใจแห่งชีวิตนะครับ ไอตัวลมหายใจแห่งชีวิตเนี่ย มันอยู่ในหลายๆบทบาทเลยนะครับ แล้วเราหาได้จากไหนล่ะ เรามาดูกันฮะ ที่แรกนะครับ ให้กดที่ อี เอส ซี นะครับ หรือว่ามุมขวาจอบน กดเข้าไปเลยฮะ แล้วไปที่ไคลอสฮะ เห็นไหม อันแรกเลยฮะ ด้านซ้ายมือ กดเข้าไปครับ ด้านบนครับ ดันเจียนลับครับ อ่า มันก็จะมีดันพวก monster ที่ให้เราตีนะฮะ เราสามารถเลือกได้สองท่านนะครับ ณ ตอนนี้ ปึ๊บ อันไหนที่เป็นหนึ่งแปลว่ามีคนเปิดดันอยู่นะฮะ กดเข้าไป อันนี้มีคนเข้าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่กันนะฮะ อ่า ผีน้อยนะครับ เข้าไป การเล่นหนึ่งรอบอะครับ มันจะมีสี่ wave ด้วยกัน หนึ่ง wave จะให้ตัวลมหายใจแห่งชีวิตหนึ่งอัน wave ที่สองจะให้มาอีกหนึ่งอัน wave ที่สามจะให้มาอีกหนึ่งอัน รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบลมหายใจชีวิตนะครับ ส่วนถ้าหากเราชนะ wave ที่สี่นะครับ มันจะให้เศษตัว monster นะครับ ในแต่ละดันที่เราลงนะครับ เราลงได้สิบรอบนะครับ เลื่อนดูได้เลย หลังจากรอบที่หกนะครับ เขาจะไม่ให้เศษ monster แล้วนะครับ เขาจะให้เป็นลมหายใจแห่งชีวิตแทนนะครับ ซึ่งหกถึงสิบเนี่ย เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นกดตกลงไปเลยครับ อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับ ในการหาตัวลมหายใจแห่งชีวิตนั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีต่อไปกัน ให้มาหน้าแรกนะครับ ไปที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ กดเข้าไปเลยครับ ไปที่ quest ซ้ายล่างจอครับ กดเข้าไปเลย แล้วไปที่หัวข้อ quest เล่นซ้ำครับ แล้วปัดขวามาเลย ตอนนี้หัวข้อผมคือลูคูลังมานะฮะ เลเวลแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้ผมถึงบทที่ห้า ก็จะเป็นลูคูลังมานะครับ การที่เล่น quest ซ้ำนะครับ ก็จะได้ลมหายใจแห่งชีวิตมาเหมือนกันนะครับ หากเลเวลของท่านผู้ชมยังไม่ถึงเวลห้าสิบห้า หรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตัวด่านกำหนด เราสามารถย้อนไปด่านก่อนหน้านี้ได้ เพื่อเช็คเลเวลของด่านที่ต้องการเล่น เช่นด่านนี้ของผมเป็นเลเวลสี่สิบเจ็ด ซึ่งผมถึงแล้ว ผมสามารถเล่นได้เลย โดยการเล่นเราจะกดคำว่ายอมรับครับ ของด่านที่ต้องการเล่น กดเลย แล้วเกมมันจะทำการเล่นให้อัตโนมัติ สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้มันเล่นแค่ ห้า ครั้งก็กดเลื่อนไปที่ ห้า ครับ หลังจากนั้นให้กดยอมรับครับ ก็จะเป็นการฟาร์มแบบ auto ให้นั่นเอง หลังจากฟาร์มเสร็จ ท่านผู้ชมก็จะได้รับตัวลมหายใจแห่งชีวิตนั่นเองนะครับ วิธีที่สามนะครับ ก็ให้มาเมืองแรกเลยนะครับ มาหาสกาเลตนะครับ แล้วกด F แลกชิ้นส่วนนะครับ แล้วไปที่หัวข้อชิ้นส่วนสี่ดาวครับ กดเข้าไปที่ลมหายใจแห่งชีวิตนะครับ อ่า มันก็จะมีแต้มให้แลกนะครับ เงื่อนไขการแลกลมหายใจแห่งชีวิต ต้องใช้ตัวเศษ monster สี่ดาวนะครับ ในการแลก หนึ่งเศษได้ห้าลมหายใจแห่งชีวิตนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการเยอะเนี่ย มันก็ให้เราติ๊กประมาณที่ท่านผู้ชมเลือก สมมุติผมต้องการห้าอันแล้วกัน เรากดที่ตัวเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ ถ้าต้องการห้าอัน กรอกเลขห้าเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่ะ มันจะต้องการห้าอันเลย แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการ อ่า ประมาณนี้ได้นะครับ หากเราเลือกเสร็จเรียบร้อย สามารถกดแลกได้เลย จำนวนมันก็ออกมาตามที่เราเลือกไป หัวข้อถัดไปนะครับ ชิ้นส่วนสามดาว กดเข้าไปเลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีให้แลกเหมือนกันนะครับ เรามาในส่วนต่อไปนะครับ ชิ้นส่วนสามดาว กดเข้าไปได้เลยฮะ เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยครับ กดคลิกที่ลมหายใจแห่งชีวิตนะครับ ด้านขวามือจะต้องการเศษ monster สามดาวนะครับ หนึ่งเศษแลกได้หนึ่งลมหายใจแห่งชีวิตนั่นเอง อ่า ก็คล้ายๆเมื่อกี้เลย สมมุติผมต้องการ ยี่สิบ นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ให้เป็น ยี่สิบ เลยครับ กดตกลง กดแลก เท่านี้เราก็จะได้ตัวลมหายใจแห่งชีวิตเหมือนกันนะครับ วิธีนี้น่าจะได้ง่ายสุดนะครับ ในบรรดาทุกวิธีแล้ว ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ